ข่าวแรกในวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสตูลกันก่อนเลยครับไปดูพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ ที่วัดควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระศรีวชิรมุนีเจ้าคณะจังหวัดสตูลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการประชาชนเข้าร่วมในพิธีทั้งนี้นะครับงานดังกล่าวเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติและถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดหงสารามค่ะอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระครูพินิจสมณการค่ะเจ้าคณะจังหวัดปัตตานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาประจำปี 2567 โดยมีพระภิกษุสงฆ์ค่ะหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมจำนวนกว่า 500 คนด้วยกันค่ะ